แจกเท่าไหร่แล้วก็เนื่องในอะไร
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาร์ตพศุตม์บานแย้ม นักแสดงชายเจ้าของร้านคุณชายหมูกรอบ ก็ได้แจกหมูกรอบ หนึ่งร้อย กิโลกรัม โดยปรุงเป็นเมนูข้าวกระเพราหมูกรอบ แจกให้กับทุกคนที่อยากรับประทานหมูกรอบของอาร์ตพศุตม์ ซึ่งอาร์ตบอกว่าน่าจะได้สักประมาณ หนึ่งพัน กล่อง โดยได้เริ่มแจกกันตั้งแต่เวลาประมาณ สิบนาฬิกาซึ่งก็มีแฟนคลับของอาร์ตพศุตม์แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่ทราบข่าวมารอชิมข้าวกระเพราหมูกรอบ คุณชายหมูกรอบ จนแถวยาวเหยียด และหลายคนก็ขอถ่ายรูปคู่ ซึ่งอาร์ตพศุตม์ก็ให้ถ่ายกันได้ทุกคนค่ะสำหรับการแจกวันนี้นะคะ อาร์ตพศุตม์บอกว่าอยากแจกอยากให้อยากคืนกำไรให้กับสังคม ซึ่งอาจมีหลายคนบอกว่าหมูกรอบแพงคงซื้อกินไม่ได้ วันนี้อาร์ตพศุตม์ก็เลยทำแจกไปเลยฟรีๆหนึ่งร้อยกิโลกรัมส่วนการขายนั้นจะเปิดหน้าร้านขายเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา แต่รับคิวได้ตั้งแต่ประมาณ เก้านาฬิกา ซึ่งจะหมดในช่วงบ่ายๆ ส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะขายออนไลน์เท่านั้น สำหรับจุดเด่นหมูกรอบของคุณชายหมูกรอบนั้นก็คือกรอบนอกนุ่มใน หากใครอยากชิมหมูกรอบของอาร์ตพศุตม์ก็มาอุดหนุนกันได้ที่หน้าร้าน ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีถนนเอกชัย แล้วก็จะได้เจอกับอาร์ตพศุตม์ที่มาขายที่หน้าร้านด้วยค่ะ